หล่นกลราวเผาไทยสูนรวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองพุ่งไม่พรยามใดไพร่ฟ้าชาวประชาชนาจนทรงหวงกังวล ดังยอดฝนจะลมพื้นลาถึงว่าป่าดงพึกพรายพองทรงสู่ดันดนถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพารวมสุกรวมทุก ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจมิ่งควัญดวงใจชาวไทยทั้งพางทอแสงรึงรองพูดพองดังร่มโพย่พระบารมีเป็นที่ลือขานน้ำ ข้าบาทภูมิใจล้นเก้าเผ่าไทยแห่งวงจักรตรีเหนือยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่งเหมือนเป็นควันมิ่งพักพิงยามทุกภัยมีชาวไทยเห็นว กว่าดวงชีวีแม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี